สวัสดีค่ะ ยูนาแฟมิลี่นะคะ พามาดูวัวกินอิ่มค่ะ วันนี้กินอิ่มไม่ เกเร กินอิ่มท้องป่อง เพราะว่าเอาไปผูกตรงที่ เขาถอนมันเสร็จ แล้วหญ้ามันขึ้น เราก็เลยเอาไปปลูก เฮ้ย ขออภัย <laughs> เราก็เลยเอาไปผูกไว้ นี่อิ่มแปร่เลย วันนี้ไม่ต้องให้กินฟาง แต่หญ้า พอเขากินอิ่มแล้วเขาก็อารมณ์ดี ไม่ชนกัน นอน ถูกกัน เคี้ยวอ้วง ยังมีความสุข แต่ถ้าวันไหนที่เขากินไม่อิ่มเนาะ เขาจะไล่ชนกัน ชนตัวนี้แหละตัวหนักเลยนี่ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งเอามาใหม่ เอามาใหม่ได้อาทิตย์กว่า แม่ลูก สองคู่ เลี้ยง แบ่งลูกกัน วันนี้อิ่ม อารมณ์ดี วันไหนที่ วัวกินไม่อิ่ม เราก็เหนื่อย เหนื่อยมากด้วย วันนี้ กินอิ่ม อารมณ์ดีไล่เข้าคอกง่าย ปกติแล้วเขาจะดื้อมาก เพราะว่ากินไม่อิ่ม หญ้าไม่พอ วันนี้ไปผูกเอาไว้ตรงที่ใหม่ที่เขา ขุดมันเสร็จแล้ว เขายังไม่ได้ทำอะไร เราก็เลยไป ขอเขาผูก นี่แหละค่ะ เวลาวัวกินอิ่มก็จะประมาณนี้ จะอารมณ์ดี ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องยูนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ช่อง เดี๋ยวจะมาถ่ายวัวในคอกนี่แหละค่ะ กำลังสะสมวัว แม่นี่ก็ยังไม่ท้อง น่าจะสองปีกว่า ตัวนี้ที่ซื้อมา ท้องสองตัวแล้ว เออ วันนั้นนี่ ตัวนี้ ท้องอืด ไม่ได้ถ่ายตอนท้องอืด เพราะท้องอืดเขาไม่กินหญ้าเลย นี่ เขายืนอยู่แล้วก็ท้องก็ป่อง นึกว่าเขากินอะไรผิด ทีนี้ เขาบอกว่าถ้า ถ้าวัวท้องอืดแล้วให้เอาสายยางมาใส่ ตรงปากเขาเนาะ ให้เขาลมให้ลมมันออก แล้วแค่ให้กรอกอะไรน้ำมันพืช เราก็ไม่ได้ใส่สายยางเพราะไม่กล้าใส่ ให้กินยาแก้ลดไข้ แล้วก็ทุเลา พอตีสี่ตื่นมาดู เขาก็เป็นอีกเขาเป็นหนักมากจนสั่นเลยนะสั่นไปทั้งตัวเลย ก็เลยไปถาไปตามหมอให้มา ไปฉีดเขาบอกว่า วัวเป็นโรคติดโรค ไม่รู้โรคอะไรเหมือนกันเลยก็เลยฉีดไปสามเข็ม นี่แหละก็เลยปกติแล้ว อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าวัว ท้องป่องหรือไม่กินหญ้า รีบฉีดยาเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้อง เสียเข้าไป เขายืนไม่กินหญ้าเลยปกติเขาก็จะกินหญ้าเนาะมันก็เลยผิดปกติผิดปกติของเขา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่องวัวในคอก ยูนาแฟมิลี่ขอบคุณนะคะ